สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่น้องเรก็จะมา ต้มขาหมู ยอดมะขามอ่อนนะคะทุกคนนี่นะคะยอดมะขามอ่อนแม่น้องเรก็เก็บมาจากต้นที่พี่ชายแม่น้องเรตัดนะคะ นี่นะคะก็ได้เยอะมาเลยนะคะทุกคน นี่นะคะขาหมูของเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะใส่น้ำลงไปเปิดไฟนะคะแล้วก็เติมเกลือลงไปค่ะ ใส่รสดีลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ ตะไคร้ค่ะ จากนั้นก็กระเทียมแล้วก็ข่าอ่อนนะคะใส่ลงไปค่ะ จากนั้นแม่น้องเรก็จะต้มทิ้งไว้นะคะนี่นะคะ แบบนานๆเลยนะคะทุกคน จนขาหมูเราเปื่อยนะคะ
ไม่เอานี้
บางช่วงเวลาแม่น้องเรก็จะปิดฝาไว้นะคะทุกคนเพื่อให้ ขาหมูของเราเปื่อยได้ไวขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะ
จากนั้นนะคะก็มาเปิดฝานะคะใส่ลูกโดดลงไปค่ะแม่น้องเรก็ไม่ได้โขลกนะคะเพราะว่าเผื่อเด็กๆทานด้วยค่ะ หอมแดงซอยนะคะใส่ลงไปค่ะ
ขึ้นก่อน
จากนั้นนะคะ นี่นะคะ ใบมะขามอ่อนนะคะยอดอ่อนของเรานะคะก็ใส่ลงไปนะคะทุกคน นี่นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะแม่น้องเรก็ต้มไว้นาน ถือว่ามากๆเลยนะคะเพราะว่านี่นะคะน้ำลดลงไปเยอะนะคะ ต้มมาสักพักอีกนะคะแม่น้องเรก็จะใส่ใบกระเพราลงไปค่ะ นี่นะคะ ทั้งกะเพราเขียวแล้วก็กะเพราแดงนะคะใส่ลงไปเนาะจากนั้นก็เราก็ไปคนๆนะคะคนๆให้ใบกะเพรา ลงไปท่วมในน้ำแกงนะคะ นี่นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่น้องเรต้องขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องเรด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ